ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้คุยถึงเรื่องทฤษฎีบัวพ้นน้ำ คือการเลี้ยงดูเยาวชนด้วยการศึกษาและวิธีการ สิบประการเรียกว่าบัวสิบกลีบ คือสอนสั่งบังคับประทับใจให้ความรู้ขู่ให้กลัวตัวอย่างที่ดี ให้มีวิจารณญาณมีปฏิฐานหน้าที่ ให้มีความสุจริตให้มีบุญกุศลติดตัว ท่านนับถือศาสนาอะไร จะต้องพาลูกหลานไปนับไปดูศาสนานั้นๆลงมือปฏิบัติกิจทางศาสนานั้นๆให้ถูกธรรมเนียมให้ถูกทำนอง แล้วบอกคำเดียวว่าบุญของศาสนาของเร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 า เออ บุญของศาสนาของเราของเราแม้บางอย่างบังคับก็ได้ ให้รางวัลก็ได้ท่านถ้าไปวัด เออ เพราะอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็เคยให้รางวัลลูกมาแล้ว ลูกไม่ชอบเข้าวัดฟังเทศน์ ท่านก็ให้รางวัล ลูกไปเข้าวัดกลับมาก็ไม่ได้จำอะไรมันก็พ่อให้ไปนอนวัด แต่ท่านก็ขยับ ลองจำ สิ่งที่พระพูดมาสักหน่อยอาจจะให้รางวัล จำไม่ลงมาจำพยายามจะจำเพื่อเงินผลที่สุดความรู้ที่ได้มานั้นมันมีค่าเกินกว่าเงินจึงมาบอกท่านอนาถบิณฑิกะว่า ผมขอไม่รับรางวัลแล้วครับ เพิ่งรู้ว่าการดูการฟัง พระเทศนั้น มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อชีวิตของผม เพราะผมเข้าใจว่าผมเป็นลูกเศรษฐีไม่ต้องทำมาหากินก็ได้ชาตินี้ นี่คืออะไรท่านนี่คือ พาลูกมีบุญกุศลติดตัวท่านก็สอนลูกทำบุญสิท่าน ให้สวดมนต์เยอะๆเด็กน่ะไม่ได้ยกย่องขนาดเด็กหลายองค์จะว่าผมเอ๊ะพูดแต่มุสลิมคนไทยเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยสู้เด็กมุสลิมไม่ได้ครับ ในการสวดมนต์ เพราะเด็กมุสลิมเนี่ยอายุเท่าไหร่เขาสวดแล้วเขาสวดไปทำนองด้วยนะอัลกุรอานเนี่ย เขาจะเรียกอายุเท่านี้สวดเท่านี้อายุเท่านี้สวดเท่านี้ แล้วต้องออกเสียงนะ ใน คัมภีร์ของเขาเนี่ยให้มันถูกต้อง ออกชัดแล้วไปทำนอง เขาต้องหัดการอ่าน แล้วทุกปีก็จะมีการประกวดการอ่าน เอ่อคัมภีร์อัลกุรอาน นี่เป็นสิ่งที่เขาก็สร้างบุญกุศลติดตัวแล้วเด็กไทยเราล่ะท่านสวดมนต์ได้ไหมท่านที่การสวดมนต์เป็นเรื่องเหลวไหลแต่ท่านชอบฟังพระสวดมนต์ สมัยก่อนคนก็สอนให้สวดมนต์เท่านั้น ถ้าไปดูชาวทิเบตไปดูพม่า ไปดูศรีลังกาเอา ทิเบตพม่าลังกา สามประเทศเนี่ย เขาจะสอนให้เด็กสวดมนต์เก่ง สอยเข้าวัด เพื่อเด็กจะได้มีบุญกุศลติดตัวและบุญเนี่ยจะหล่อหลอมชีวิตเขา จนเดี๋ยวต้องดีขึ้นท่าน จนต้องดีขึ้น ดีและจะสะอาดขึ้น ถ้าจะเห็นว่าเป็นประเทศที่มีความสุข ภูฏานเป็นประเทศที่มีความสุขก็เด็กเขาสวดมนต์ได้ทั้งหมด มันจ้องจะบวชกันแล้วนะเด็กผู้ชายไอ้เด็กผู้หญิงก็สวดมนต์เท่ากับเด็กเท่ากับเด็กผู้ชาย เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูโดยสิบทฤษฎีเนี่ยทฤษฎีบัวสิบกลีบเนี่ย จึงเป็นเรื่องสำคัญที่บ้านกับโรงเรียน จะต้องช่วยกันดูแล และตั้งทฤษฎี แล้วก็มาแบ่งปัน แล้วให้ทุกครูทุกคนเนี่ยรู้ทราบทั่วกันว่าในหนึ่งวิชาการนั้นจะต้องมีทฤษฎีบัวสิบกลีบเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ถึงเวลานั้นก็คือความสำเร็จ ในการที่พวกเรา เลี้ยงเด็กและเด็กจะกลายเป็นบัวพ้นน้ำ ชื่นบานทรงเกสรหอมหวน เราเป็นผู้เลี้ยงคือพ่อแม่โรงเรียนสังคมก็จะหอมหวนไปด้วยเพราะเรามีทฤษฎีการเลี้ยงเด็กแบบทฤษฎีบัวพ้นน้ำ